สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราจะมาพูดถึง3สาว BBG นะครับที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยพวกเธอกำลังได้รับคำนิยมแล้วก็ได้รับการพูดถึงมากมายเลย หลังจากที่รายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นะครับใน EP ที่ 1 นั้นเพิ่งจะ on air ไปในเมื่อวานนี้เอง BBG นะครับกับโชว์ของพวกเธอในการเปิดรายการครั้งนี้นั้นก็ได้รับคำชื่นชม และได้รับการพูดถึงมากๆเลยในตอนนี้สำหรับ BBG นั้นนะครับเธอก็ได้นำ2เพลงฮิตจากวงยอจาชินกู ซึ่งเป็นวงของพวกเธอในตอนนั้นที่มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 6 คนนะครับนำเพลง 2 เพลงที่มีชื่อเสียงมากๆของวงอย่างเพลง Time for the Moon Night นะครับและก็อีกหนึ่งเพลงนะครับนั่นก็คือเพลง Love นั่นเองมาใช้ในการขึ้น โดยพวกเธอก็นำ2เพลงนี้มารวมเข้าด้วยกัน และก็ใช้ท่าเต้นนะครับในส่วนใหญ่เลยของเพลงนั้น เป็นท่าเต้นของยอจาชินกู ซึ่งพวกเธอนั้นก็แสดงโชว์นี้ด้วยสมาชิกเพียงแค่ 3 คนใน BBG นะครับ อย่างที่รู้ๆกันว่า BBG นั้นก็เป็น 3 สมาชิกจากยอจาชินกูที่มาเดบิวต์ใหม่ในนามของ BBG ในตอนแรกนะครับยอจาชินกูนั้นเนี่ยกลายเป็นหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ปเลยที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในประเทศเกาหลี และแฟนๆเนี่ยก็ยังคงให้การสนับสนุนยอจาชินกูกันอยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆมายอจาชินกูนั้นเนี่ยจะไม่ได้โด่งดังหรือว่าปล่อยเพลงอะไรมาก็ Perfect All Kill แต่ว่าชื่อเสียงของวงและก็กระแสของวงนั้นเนี่ยก็ยังคงไปต่อได้อีกยาวเลยนะครับแถมแฟนคลับแฟนดอมเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มแฟนคลับที่มีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับแต่ว่าก็ได้มีข่าวช็อกวงการออกมาเมื่อจู่ๆยอจาชินกูก็ประกาศยุบวงแบบสายฟ้าแลบเลย และสุดท้ายนะครับแฟนๆนั้นเนี่ยก็งงกันมากๆเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก็ดูเหมือนว่าความจริงนั้นเนี่ยสมาชิกในวงก็ออกมาเปิดเผยกันแล้วนะครับว่าทำไมพวกเธอนั้นถึงจะต้องยุบวงยอจาชินกูไปและแน่นอนนะครับว่าในรายการ Queendom ซีซั่น 2 นี้ BBG พวกเธอนั้นเนี่ยก็เลือกนำเพลงของยอจาชินกูมาใช้ และก็ได้มีการบอกก่อนเริ่มโชว์ด้วยว่าโชว์ครั้งนี้จะทำให้ทุกคนประทับใจ และอาจจะมีการเรียกน้ำตาจากแฟนๆมาได้ และก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าการแสดงโชว์ครั้งนี้ของ BBG นั้นเนี่ยเรียกความประทับใจจากแฟนๆในห้องส่งอย่างเดียวไม่พอนะครับผู้เข้าแข่งขันทีมอื่นๆเองเนี่ยก็มีน้ำตารื้นกันไปเลย อย่างเยซอจาก Kep1er เนี่ยก็บอกว่าเธอนั้นเป็น big fan ของยอจาชินกูมาก่อน ดังนั้นเนี่ยเธอจึงซาบซึ้งมากๆเลยที่ได้เห็น BBG แสดงโชว์ครั้งนี้ นอกจากนั้นนะครับพี่ใหญ่ในวงการนั่นก็คือยอนอาเนี่ยเธอก็น้ำตาแตกนะครับร้องไห้โฮเลยหลังจากที่ได้ดูรายการ แล้วก็ได้รับชมโชว์นี้ของ BBG เรียกได้ว่าคลิปที่ยอนอานั้นเนี่ยร้องไห้นะครับในตอนนี้หลายๆคนก็กำลังพูดถึงกันอยู่ เพราะว่าเธอนั้นเนี่ยร้องไห้หนักมากจริงๆ หลังที่ดูโชว์ของ BBG จบไปนะครับและทันทีที่โชว์ของ BBG ถูกปล่อยออกมานะครับใน Twitter เนี่ย #BBG หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษของวงนั้นเนี่ยก็ติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมานะครับแล้วก็มีคนพูดถึงโชว์นี้กันของ BBG เนี่ยมากมายเลยทีเดียว ไม่ได้มีเพียงแค่ใน #Twitter หรือว่าเทรนด์ Twitter เท่านั้นนะครับในตอนนี้เนี่ย #ชื่อของ BBG ในรายการ Queendom หรือว่าทางช่อง Mnet นั้นนะครับก็มียอดเข้าไปดูเนี่ยมากมายเลยทีเดียว และก็มียอดเข้าไปรับชมเนี่ยเกิน 10 ล้านครั้งเลยในเวยป้อแล้วก็บัคชาร์ตเพลง Bop Bop เองของ BBG นั้นก็ได้รับความนิยมกลับเข้ามาอีกครั้งนะครับรวมไปถึงเพลงที่ BBG นั้นเลือกมาใช้ในการโชว์ครั้งนี้นั้นเนี่ยก็กำลังได้รับความสนใจและมีคนเนี่ยกลับมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งมากมายเลยนะครับโชว์ครั้งนี้นั้นเนี่ยก็กลายเป็นโชว์สุดประทับใจจากแฟนๆเลยที่พวกเธอทั้ง 3 คนนั้นพาแฟนๆเหล่าบัดดี้แล้วก็ผู้ชมรายการนะครับหวนกลับไปคิดถึงความสัมพันธ์ที่ดีของสาวๆยอจาชินกู ให้กลับไปคิดถึงเพลงดีๆของยอจาชินกูกันอีกครั้ง และโชว์นี้เนี่ยก็เป็นโชว์ที่ดีมากๆเช่นเดียวกันเลยนะครับพวกเธอนั้นเนี่ยถ่ายทอดออกมานี่ดีมากๆทั้งๆที่มีสมาชิกเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น แต่พวกเธอก็ยังคงสื่อสารความเป็นยอจาชินกูออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยสามารถรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ในตอนนี้นั้นโชว์ของ BBG กำลังได้รับความสนใจและมีคนพูดถึงมากมายขนาดนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะในกลุ่มของบัดดี้นะครับที่พูดถึง แต่ว่าคนที่ติดตามยอจาชินกูมา หรือว่าคนที่ติดตามวงการ k-pop มาคนที่เป็นแฟนคลับวงอื่นๆเนี่ยก็หันมาสนใจโชว์นี้ของ BBG แล้วก็กลับมาฟังเพลงของ BBG รวมไปถึงเพลงของยอจาชินกูเช่นกันเรียกได้ว่าหลายๆคนนั้นก็ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะยอจาชินกูเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปเลยที่มีแฟนคลับแล้วก็มีคนรู้จักเนี่ยมากมาย หลังจากที่ยุบวงไปนะครับทุกคนก็ยังคงคิดถึงกันอยู่ และเมื่อ BBG นั้นนำเพลง 2 เพลงนี้มาใช้ในการแสดงโชว์และได้รับความสนใจมากมายขนาดนี้ ก็ไม่แปลกเลยเช่นกันที่จะมีคนกลับไปให้ความสนใจยอจาชินกูเพิ่มขึ้นนะครับยังไงก็ตามใครที่เป็นแฟนคลับของยอจาชินกูใครที่เป็นบัดดี้นะครับและใครที่เป็นแฟนคลับของ BBG นั้นรู้สึกยังไงหลังจากที่ BBG เลือก 2 เพลงนี้มาโชว์แล้วก็หลังจากที่โชว์นี้แสดงจบลงไปทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้รับชมนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของทุกคนกันที่ใต้คลิปนี้รวมไปถึงมาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของยอจาชินกูในอดีตกันนะครับว่าพวกเธอทั้ง 6 คนนั้นเนี่ยน่ารักกันขนาดไหน ผลงานของพวกเธอนั้นปังกันขนาดไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาบอกเล่าเรื่องราวของ BBG หลังจากที่รายการ Queendom ซีซั่น 2 นั้นออกอากาศไปนะครับและพวกเธอนั้นเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงมากมายเลยอยู่ในขณะนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ